กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน กองทัพรถขุด ทีมงานฟ้าบันดาล โอ้ มาทางนี้ มาทางนี้ เริ่มต้นที่เสี่ยฟอร์ดนะครับ เป็นภารกิจในการเปิดหน้าดินนะครับ บริเวณจุดที่แหลมออกมาจากจุดที่กว้างที่สุดนะครับ ของหน้างานในการขุดลอกกุดประดู่ ซึ่งมีระยะทางความยาวอยู่ที่ประมาณ 1 กิโล นี่คือแนวร่วมฟ้าบันดาลครับ หนึ่งเดียวในสายนักขุด โกเบโก้ SK 140 LC Super XM เสี่ยฟอร์ด เข้ามาถึงครับ เดินจากลานสต็อกทรายเข้ามาพร้อมกับคุณปู่ เติมน้ำมันเสร็จข้ามฟาก จากแคมป์ที่พักมาลุยครับ แพนกล้องไปฝั่งนู้นครับ นู่นเลยนิ่งอยู่ นิ่งเมื่อสักครู่นี่แหละ เป็นซันนี่ SY 215C นะครับ คันนี้เดิมทีจะเป็นพี่โด่ง พลขับ คนรองล่าสุด แต่ว่าณตอนนี้เป็นฝั่งของครูไอซ์ พลขับประจำการ 200C นะครับ ที่ตอนนี้รถนั้นรอเคลมจากนายช่าง น็อตสปอกเก็ตตัวเดินขาด ยกไปบ่งที่โรงกลึง เดี๋ยวเอากลับมาประกอบให้หลังเสร็จ เข้าเวรแทนพี่โด่งครับ พี่โด่งนี่ออกไปแล้วครับ จากฟ้าบันดาลออกไปแล้ว ไม่รู้ไปยังไง เพราะว่าตี๋เล็กไม่ได้อยู่ ไม่ได้ถามใครด้วย รู้แต่ว่าออก โอเค นี่ครับ เสี่ยฟอร์ด ครูไอซ์ ถัดกันมาครับ ป๋าเจาะ 215C Super ACE นี่ยืนอยู่ตรงกลางเลย ถือว่าอยู่ตรงกลาง แล้วก็ถูกล้อมไปด้วยขุนพลคนอื่นๆนะครับ เอาเฉพาะชั้นดินให้เหลือแต่ชั้นทราย แยกออกไปครับ แยกดินออกไปก่อน ทอยออกไปด้านข้าง ใครอยู่ใกล้ฝั่งไหน ก็โยนไปฝั่งนั้น ตัดครึ่ง ครึ่งของป๋าเจาะไปฝั่งนู้น ส่วนอีกครึ่งจากป๋าเจาะก็มาฝั่งนี้ครับ เนี่ย แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดิน เป็นดิน เป็นโคลน เป็นจุดนี้จุดที่ป๋าเจาะเคลียร์ลิงเอาไว้ ป่าค่อนข้างรกเลย วันนั้นป๋าเจาะบุกคนเดียว เนี่ยครับ ดินก็สวยมาก ถัดกันไปครับ นี่ครับ คุณปู่ นี่ก็ตามเข้ามากับเสี่ยฟอร์ด SK 200 รุ่น 8 ของฟ้าบันดาลนี่แหละครับ เป็นคุณปู่ คันที่เก่าแก่ที่สุดในเหล่าบรรดารถขุดของฟ้าบันดาล คันที่ก่อสร้างทีมงานฟ้าบันดาลมาก็คันนี้แหละครับ ประสบการณ์โชกโชน คนขับผ่านมาประมาณ 100 คน ล่าสุดนี่ก็คือป๋ามีครับ ผู้ควบคุม ป๋ามีจากบ้านหนองยาคา ใกล้ๆนี่แหละครับ หน้างานของเรานี่ก็อยู่ที่บ้านจันน้อย ตำบลดงพอง อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนป๋ามีนี่จากหนองยาคา หนองยาคานี่ก็ตำบลหัวฝาย ซึ่งก็เป็นหน้างานเดิมที่ทีมงานฟ้าบันดาลเพิ่งจะเสร็จมานะครับ การขุดลอกหนองตะแบก ก็ไปเรื่อยๆนะครับ คุณปู่ ข้างบนครับ ขยับตัวเดินครับ นี่น้องใหม่ล่าสุด จากเก่าเก๋ากึกก็จะเป็นใหม่ล่าสุดประจำทีมก็คือ เสี่ยทัศน์นะครับ ซูมิโตโม SH 210 F6 นี่เป็นสมาชิกใหม่ ใกล้จะ 500 ชั่วโมงแล้ว เป็นเสี่ยทัศน์นะครับ ขับเอง ตำแหน่งนายห้างฟ้าบันดาลครับ ตำแหน่งนายห้างผู้จัดการเถ้าแก่ ลูกชายเถ้าแก่ ลูกชายคนเล็กของเสี่ยถวิลนะ แม่ทัพใหญ่ฟ้าบันดาล ขับเองคันนี้ คนโตพี่ตุ๊กตาทองเพิ่งจะกลับสิงคโปร์ไปนะครับ ทำงานเป็นครูมวยอยู่สิงคโปร์ ส่วนคนกลางก็ทำการเกษตรผสมผสาน อยู่ที่บ้านแล้วครับ เลี้ยงพืช เลี้ยงสัตว์ปลูกพืช <laughs> ขออภัยครับ อ้าว ยาวไป แล้วก็ถ้าหันกลับไปอีกนิดนึงครับ ก็จะเห็นนู่นกองทัพรถ 10 ล้อ จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นคือแคมป์ที่พัก แล้วก็จะเห็นหน้างานที่เสร็จมานะครับ แต่งปัดสโลปไว้เรียบร้อยก็เหลือจุดนี้แหละครับ เข้าโค้งบริเวณนี้ จากด้านหลังครูไอซ์ไปประมาณ50 เมตรครับ ก็จะไปถึงทางตันนี่คือรัศมีของกุดประดู เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะไปนู่น ไปหารุ่น10ของกรมชลประทาน อีกประมาณ200 เมตรก็จะเป็นจุดสิ้นสุด พอเปิดออกโอ้สวยๆเลยนะครับข้างล่างเนี่ย ไม่มีอย่างอื่นผสมเลย รู้สึกว่าฝั่งของครูไอนี่จะมีน้ำด้วยเพราะว่ามันจะเป็นร่องน้ำด้านข้าง พอโยนดินลงไปมันก็จะบีบน้ำออกมาเนี่ย ไหลมาตรงกลางนี่แหละครับ ยาวไปตามสไตล์ของแต่ละคนแต่ละคันแต่ละท่านแต่ละขุนพล นี่คือบรรยากาศณช่วงเวลานี้ครับท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้าง เย็นสบายมืดครึ้ม ไม่รู้ฝนจะถล่มมาเมื่อไหร่ แต่ก็อย่าเพิ่งตกครับ เดี๋ยวมันจะเละ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะ กว้างอยู่ บริเวณรัศมีแถวเนี้ย5 ไร่ไม่ขาดแน่นอน พอเอาดินออกหมดคราวนี้ก็จะเป็น ทรายนะครับ เป็นการ ถอยทรายขึ้นมา โดยทรายก็จะถูกโยนขึ้น ทั้งสองฝั่ง แน่นอน เหมือนเดิม รถ10 ล้อก็จอดรอไปก่อน ไปกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็ติดตามภารกิจของทีมงานพระบันดาลไปเรื่อยๆ เอาไว้เจอกันใหม่แล้วครับ ทิ้งท้ายกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ